สวัสดีค่ะทุกๆคน เราคงไม่สายกันเนาะ คงไม่สายกันนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะว่าวันนี้นะคะที่อาจารย์จะให้ แล้วก็เรากลับไปดูสถิติของเมื่อวานนะคะ ที่อาจารย์ลงให้นะคะ นะคะ เมื่อวานวันที่ 10 นะคะ เดือน 1 นะคะ ปี 64 นะคะ อาจารย์ให้นอยกับมาเลนะคะ ก็เลขเด่นประจำวันที่อาจารย์ให้ 3 5 แล้วก็ 6 บอกว่าให้ระวัง 7 นะคะ โอ้โห แตกระเบิดระเบ้อเลยเมื่อวานนะคะ ก็เรามาดูผลกันนะคะว่าเราเข้าอะไรกันมั่งเนาะ เฉพาะกิจนะคะก็ 737 74 นะคะ ก็เด้งนะคะ เด้ง พิเศษนะคะ 57486 นะคะ อันนี้ก็เด้งอีกนะคะ ปกตินะคะ 14672 อ๋อ เข้าอีกแล้วค่ะ เข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ VIP นะคะ 92532 นะคะ อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้งกันอีกนะคะ แล้วก็มาเลนะคะ 47305 นะคะ 47305 อันนี้ก็เข้าอีกนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะเมื่อวานเนาะ สวยงามมากๆเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นสถิติของเมื่อวาน เรามาดูของวันนี้เลยนะคะ เราไม่พูดร่ำทำเพลงกันมากนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวขอพลิกสมุดแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีหวยนอยนะ ทุกนอยแล้วก็ลาววันที่ 11 นะคะ เลขเด่นประจำวันที่อาจารย์ให้นะคะก็ 3 แล้วก็ 5 แล้วก็ 4 ให้ระวัง 6 เอาไว้หน่อยนะคะ ติดไว้หน่อยนึง เหมือนเขาเหลือหลงหูหลงตานะคะ เหลือหลงหูหลงตานะ กับดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ ก็เราก็ประกันกันไว้เนาะ นะคะ อันนี้คือแนวทางนะคะ นอยแล้วก็ลาวนะคะ เลขเด่นประจำวัน ถ้าเจอกับอาจารย์ท่านไหนก็ชนกับอาจารย์ท่านไหน สามารถเอาไปจับคู่กับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะคะ ที่เก่งๆก็เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เกิดมาใหม่เยอะเลยนะคะ อาจารย์นะคะ ก็นะคะ ก็เราฝากกันแนวทางกันไว้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราเปิดรับสมาชิกแล้ว ใครที่สนใจรีบนะคะ อาจารย์เปิดรับ 5 วันนะคะ เปิดรับ 5 วัน ก็ใครที่สนใจที่จะเป็นสมาชิกในบ้านเศรษฐีอาจารย์เมย์นะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ คุณจะได้รับทุกหวยนะคะ ยังไม่ได้ทำหวยไทยเลยนะหยุดพรุ่งนี้จะได้ทำนะคะหยุดงานพรุ่งนี้จะได้ทำวันนี้ยังทำงานอยู่ค่ะพรุ่งนี้ถึงจะมีเวลาทำให้นะคะอ่ะถ้าใครสนใจนะคะจะได้หวยออมสินทุกหวยเลยนะคะทุกหุ้นเลยนะคะแล้วก็ทุกน้อยนะคะทุกวันนะคะเลขแนวทางแม่นๆอย่างนี้ไม่อยากให้คุณพลาดเนาะอ่ะไปหาบางทีอาจารย์ก็ไม่มีเวลาลงนะคะบางทีอาจารย์ก็ไม่มีเวลาลงเข้ากลุ่มก็ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเป็นอย่างใดนะคะก็เข้ากลุ่มฟรีนะคะเราให้แนวทางฟรีกันทุกวันนะคะส่วนหุ้นก็จะมีแอดเขาจับให้นะคะแล้วก็นะคะเรามีกลุ่มยี่คุณเอถ้าสนใจเข้ายี่เอกลุ่มยี่นะคะยี่เราก็รันดีค่ะสมาชิกถอนกันวันเป็น 5,000 6,000 นะคะอ่ะสนใจทักเข้ามานะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้อาจารย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์ทักไป เดี๋ยวจะให้แอดไลน์แอดมินไปนะคะ แล้วก็คุณก็ทักแอดมินไปเนาะหรือคุณสะดวกไปที่เพจของอาจารย์นะคะเพจบ้านเศรษฐีอาจารย์เมย์ UK ตามที่อาจารย์ลงเลยนะคะ แล้วก็ฝากแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์เยอะๆนะคะกำลังใจน้อยก็ไม่มีกำลังใจนะคะก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะลงกันเยอะๆนะลงทุกวันทุกวันให้พวกคุณเนาะอ่ะถ้าใครสะดวกนะคะก็เข้าติดตามเข้าไปในกลุ่มดีกว่าเนาะจะได้รับแนวทางเพราะมันไม่ได้เสียอะไรนะคะโอเคค่ะยังไงยังไงวันนี้อาจารย์ก็ขอเลขที่อาจารย์ให้รวยรวยรวยปังปังกันอีกเนาะค่ะยังไงยังไงก็ขอให้โชคดีรวยรวยรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ